อำเภอศรีประจันต์ รายงานผลการขยายผลการดำเนินงาน น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามแผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารระยะที่ 2 สร้างวัฒนธรรมปลูกพืชผักประจำครัวเรือน ระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 5 ธันวาคม 2563 กิจกรรมมีดังนี้ 1. ความต่อเนื่องคือพลัง กระตุ้นให้ครัวเรือนในหมู่บ้านที่ดำเนินการกิจกรรมในระยะที่ 1 ปลูกผักอย่างน้อย 10 ชนิด เน้นผักที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น มะกรูด มะนาว ข่า ตะไคร้ กระชาย มะละกอ พริก กะเพรา มะเขือ เป็นต้น ผลการดำเนินงานจำนวนทั้งสิ้น 64 หมู่บ้าน 15,728 ครัวเรือน ดำเนินการแล้ว 14,777 ครัวเรือน คิดเป็น 93.95% 2. ทำเป็นบ้านสานเป็นกลุ่ม แปรรูปสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร โดยนำผักสวนครัวผักสลัดมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ เช่น ฟาร์มน้ำค้าง ได้มีผลิตภัณฑ์ผักสลัดกรอบ กลุ่มผักปลอดสารจากโรงพยาบาลศรีประจันต์ นำผักปลอดสารที่รวมกลุ่มกันมาจำหน่ายหน้าอำเภอศรีประจันต์ในตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ทุกวันศุกร์ โดยมีร้านค้าผักปลอดสารจำนวนทั้งสิ้น 5 กลุ่ม 3. ชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยการนำขยะในครัวเรือนมาทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดการใช้สารเคมี รวมถึงการกำจัดขยะที่มีในครัวเรือน โดยเริ่มต้นมุ่งเน้นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเป็นลำดับแรก ผลการดำเนินงานจำนวนทั้งสิ้น 14 หมู่บ้าน 840 ครัวเรือน 4. จากวัฒนธรรมสู่นวัตกรรม เมื่อมีการปลูกผักแล้ว การแปรรูปผักสวนครัวเพื่อเพิ่มมูลค่าของผัก โดยการนำนวัตกรรมการแปรรูปเกี่ยวกับอาหารสุขภาพ อาหารรักโลก ตลาดนัดสีเขียว เพื่อจำหน่ายผักที่ปลอดสารไร้สารเคมี โดยกลุ่มที่ดำเนินการแล้วมีดังนี้ 1. ฟาร์มน้ำค้าง หมู่ที่ 5 ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจันต์ แปรรูปผักสลัดเป็นผักสลัดอบกรอบ 2. ตลาดสีเขียว เป็นการรวมกลุ่มของผู้ปลูกผักปลอดสารเคมี โดยมีกลุ่มไร่อินแจ่มหมู่ที่ 2 ตำบลวังหว้า กลุ่มปลูกผักตำบลปลายนา สวนคุณแจ่ม ตำบลดอนปู สวนคุณรัก ตำบลศรีประจันต์ จำหน่ายในตลาดต่างๆ เช่น โรงพยาบาลศรีประจันต์ หน้าที่ว่าการอำเภอศรีประจันต์ การออกร้านต่างๆ เป็นต้น